สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะครับมื้อนี้พามานึ่งปลาค่อเนาะครับพี่น้อง นึ่งปลาช่อนนะครับไปตกมาเนาะครับพี่น้องได้ปลาช่อนมามื้อนี้เนาะครับพี่น้องว่าสิพันเมี่ยงเนาะครับพี่น้อง พันแปะซะขนมจีนเนาะครับเฮ็ดแปะซะกินเนาะครับพี่น้องตำถั่วลิสงเนาะครับ ครับพี่น้องน้ำจิ้มปลาเนาะครับพี่น้องน้ำน้ำพริก น้ำจิ้มเนาะครับมื้อนี้แซ่บๆเนาะครับกับบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ นึ่งปลาพันแปะซะพันผักเนาะครับพี่น้อง หลายอย่างหลายแนวเนาะครับมื้อนี้ กินนำกันเด้อครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวครับผมสิพาข้างไฟเนาะครับพี่น้องปลาช่อนนะครับ พอได้พันแปะซะเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ ตกปลามาได้เนาะครับพี่น้องปลาค่อใหญ่เนาะครับ ครับพี่น้องเบิ่งครับพี่น้องข้างใส่หม้อแล้วเนาะครับพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจหลายๆเด้อครับเนาะครับ บ้านเฮาจ่อยอีสานบ่ได้ไปหาผู้ใดก็อย่าว่ากันเด้อเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าสายตาบ่ค่อยดีนะครับจ้อง โทรศัพท์นานๆเนาะครับ ตาบ่ค่อยแน่เห็นแล้วเนาะครับพี่น้องแสบหูแสบตาเนาะครับ ขอพักจักสองสามอาทิตย์ก่อนเด้อครับพักสายตาก่อนเนาะครับพี่น้อง รอให้สายตาดีแล้วก็สิ ไปหาพี่หาน้องคือเก่าแล้วเนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง ตอนสุกเนาะครับพันผักเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ กินแปะซะนำกันกับบ้านเฮาจ่อยอีสานเด้อครับเด้อเนาะครับ ครับพี่น้องเบิ่ง น้ำจิ้มเนาะครับพี่น้อง เข้มข้นมากเลยเนาะครับพี่น้อง ขุ่นอัวรัวเนาะครับพี่น้องน้ำจิ้มพัน เมี่ยงปลาเนาะครับพี่น้องเนาะเฮ็ดเมี่ยงปลามื้อนี้ แล้วก็มีน้ำจิ้มอยู่เนาะครับสูตรเด็ดเนาะครับของแม่บ้านเนาะครับพี่น้องน้ำจิ้มแบบบ้านๆเฮาเนาะครับพี่น้อง ห่อผักเนาะครับพันเมี่ยงปลาช่อนเนาะครับมื้อนี้ จากบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับนิดๆหน่อยๆเนาะครับพี่น้อง น้ำจิ้มก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปเบิ่งปลานึ่งเนาะครับว่าจะสุกแล้วหรือยังเนาะครับ ครับพี่น้องปลาช่อนก็กำลังสุกแล้วเนาะครับอู้ ใส่น้ำหลายโพดครับพี่น้อง หม้อปูขึ้นมาเลย เอามาเด้อครับเด้อกินนำกันบ้านเฮาจ่อยอีสานมื้อนี้ ครับ เบิ่งน้ำจิ้ม สูตรเด็ดเนาะครับพันเมี่ยงปลามื้อนี้บ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับพี่น้องไปตกปลาช่อนมาได้เนาะครับตัวหนึ่งเนาะครับพี่น้อง เฮาสิมากินแปะซะนำกันเนาะครับพี่น้องปีใหม่แล้วเนาะครับ ปีใหม่ทั้งที่ต้องกินแป๊ะซะ พันเมี่ยงปลา ชิมเบิ่งก่อนเด้อครับพี่น้องเนาะแซ่บบ่แซ่บ อู้ คักขนาดครับพี่น้องน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแบบบ้านๆเฮาเนาะครับเขาตำราเนาะครับพี่น้อง ผักหลายอย่างหลายแนวมื้อนี้ บ่ว่าสิเป็น สลัดเนาะครับพี่น้อง ครับ หอมสะระแหน่เนาะครับพี่น้องคนผัก มีเส้นขนมจีนแล้วเนาะครับมื้อนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะคนไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องให้ข้นๆเล็กน้อยเนาะครับเป็นน้ำบก กับน้ำจิ้มสูตรเด็ดเนาะครับพี่น้องผัดเมี่ยงปลา คนไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องให้มันข้นๆจักหน่อยเนาะครับพี่น้อง ห่อเมี่ยงมื้อนี้ ครับพี่น้องขนมจีนเนาะครับ กับเส้นหมี่ ครับพี่น้องเส้นหมี่ลวกแล้วเนาะครับ เราสิมาพันเมี่ยงปลากันมื้อนี้เนาะครับพี่น้อง พอดีไปตกปลาคอไปได้เนาะครับตัวนึงเนาะครับพี่น้องครับไปตกปลาแต่ว่า ไปถือปลาคอเนาะครับพี่น้องไปถือปลาช่อนได้ยังไงก็บ่ฮู้คือกันเนาะครับพี่น้อง คุกได้มากก็เลยเฮ็ดแปะซะเลย ครับพี่น้องกำลังคนละ คนเรื่อยๆเนาะครับพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องเนาะครับกินแปะซะน้ำบ้านเฮาจ่อยอีสานมื้อนี้ พันเมี่ยงปลาเขาเจ้าว่าเนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้องคนแล้วคนแล้วเนาะครับพี่น้องเริ่มคนแล้ว เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งเนาะครับพี่น้องตอน เสร็จแล้วนะครับ
หยิบให้น้องก่อนนี่เจ็บหยิบขนมเส้นให้น้องก่อนนี่
โอ้ครับพี่น้องเสร็จแล้วครับพี่น้อง ดูดีแล้วครับพี่น้องพันแปะซาปลาเนาะครับ
หยิบชิ้นนี้ก่อนอย่าหยิบหลาย ชิ้นนึงก่อนลูก เออนั่นแหละ
เด้อครับพี่น้องไปกินน้ำกันได้ครับผัก
ยู หยิบ
สุดยอดผักได้ครับพี่น้องคุณ
ที่ไรหยิบเอาเอง
ขนมจีน
มาเดี๋ยวพ่อไปเอาอีกมาเดี๋ยวพ่อไปเอาเส้นนั้นทางนั้นเส้นมี
แซ่บๆน้ำบ้านเฮาจ่อยอีสานครับพี่น้องมื้อนี้
เออนั่นแหละ เอาพอแล้วลูกมา มา นั่งตรงนี้ นั่งตรงนั้นแหละนั่งตรงนั้นนั่งตรงนั้นไม่
หมดครับ
ไปเอาผ้าเช็ดน้ำมูกก่อนดิ เอาข้าวไหมพ่อ
เอากินข้าวด้วยเลย กินข้าวด้วย
ขา
เบิ่งครับพี่น้องมาเด้อครับพี่น้องกิน แปะซะน้ำบานเฮาจ่อยอีสานเนาะครับหนึ่งปลาค้อใหญ่พันแปะซะมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับพี่น้องเนาะครับพี่น้องเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผมเนาะครับแซ่บๆเด้อครับเด้อกับบ้านเฮาจอยอีสานครับ
ข้าวกับป้าป่ะ เอาไหมกินข้าวกับปลาลงไหมลูก เดี๋ยวไม่มีแรงอือ ไก่เอาไหมไก่ก็ไม่เผ็ดเอาไหม